สวัสดีครับ เฟิร์สนำพากันไปนะครับ แต่ว่าวันนี้น่าจะอยู่แค่เฟิร์สแหละ พอดีว่าวันนี้ผมมีไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม ก็เลยกะว่า เออ ลองถ่ายเก็บเป็น vlog ดูไหม ไม่เคยถ่าย vlog เหมือนกันเนาะ นั่นแหละ ก็เลยแบบ ลองเป็น vlog หนึ่งวัน กับการบรรยาย อะไรอย่างนี้ดู <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้แบบใกล้ได้เวลาออกจากบ้านแล้ว ก็เดี๋ยวบรรยายเป็นยังไง คืออันเนี้ยครั้งแรกเหมือนกันนะที่แบบได้ ได้ต้องไปพูดให้แบบนักศึกษาฟังอะ่ะ ก็แอบแอบตื่นเต้นเหมือนกัน แต่ว่า จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้ใกล้ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวต้องไปก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ศรีปทุมเลยครับ ไปครับ นะครับ ถึงศรีปทุมแล้วครับ ตอนนี้ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานัดเลย ก็กะว่าเดี๋ยวไปหา กาแฟอะไรกินก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวบรรยายเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาบอกอีกทีครับ ตื่นเต้นนะเนี่ย ครั้งแรก ไป ไปหากาแฟกินก่อนครับ อ่าโอเค สวัสดีทุกคนนะครับมินาซังโอเฮโอไซมัส แนะนำตัวสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ คือพี่ชื่อเขมกรจตุภูมิเดชา ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สนะครับ ตอนนี้อายุก็ ประมาณ ยี่สิบห้า แล้วฮะ เริ่มเข้าสู่แบบ วัยทำงานเต็มตัวแล้ว
ค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เฟิร์สมากนะคะที่มาแชร์นะคะประสบการณ์นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทางอาจารย์นะครับที่เชิญผมมาให้บรรยายให้กับน้องๆได้ฟังนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะให้เจ้ามินาซังคิริต
นี่ต้องขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ ก็ บรรยายเสร็จแล้ว รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อหาเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปสรุปอีกทีที่บ้านแล้วกันว่าตอนนี้แบตใกล้หมดแล้ว เผลออัดยาวมาเลย โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้อง เตรียมตัวขับรถกลับบ้านละ เจอกันอีกทีที่บ้านครับ เดี๋ยวไปสรุปให้ โอเค ถึงบ้านแล้ว โอ้ย มาสรุปก็คือวันนี้ไปบรรยายมา เกี่ยวกับ ภาษาญี่ปุ่นนี่แหละครับ ว่าแบบ เรียนญี่ปุ่นไปใช้อะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้าง มีอาชีพไหนบ้าง ก็เป็นการบรรยายครั้งแรกใน ชีวิตเลยเนาะ ไม่เคยแบบ ต้องไปบรรยายให้กับคนแปลกหน้า อย่างนี้ อันนี้คือไปบรรยายให้เด็กปีหนึ่งฟังอะไรเงี้ย ก็ ก็ตื่นเต้นนะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบ เออ รู้สึก สนุกเหมือนกันว่า เอ้ย มันเป็นประสบการณ์ใหม่ ก็เหมือนเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆเนาะ มันก็ดีฮะ แต่ก็โอเค ตอนนี้ ถือว่าทำลุล่วงเสร็จเรียบร้อย ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ถือว่าเป็น Vlog ละกัน เป็น Vlog หนึ่งวัน ที่ ได้ลองไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม โอเค ยังไงก็ถ้าชอบ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จบแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ